ไปเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับองค์กรหลักของสถาบันเลยนั่นก็คือสภานักศึกษานั่นเองวู้อันนี้น้องรุ่นใหม่ใช่ไหมหน้าตาดูแบบจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับผมนายทศพลโสภาคมงคลนะครับชื่อเล่นชื่อโอครับอยู่ปี2ครับ
จ้ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งธิดาศึกษาตลาดนะคะชื่อตาลอยู่ปี2ค่ะ
โอเคน้องหนึ่งน้องหนึ่งธิดาน้องหนูนาอันนี้หนูหนิงไปก่อนละกันนะ
ค่ะ <laughs> โอเค
อยากจะถามว่าเราคิดยังไงกับคำว่าผู้นำนักศึกษาคะ
ผู้นำนักศึกษานะครับก็เปรียบเสมือนตัวกลางของความคิดของนักศึกษานะครับ ที่คอยประสานงานระหว่างองค์กรต่างๆนะครับแล้วก็คอยประสานงานกับพวกผู้ใหญ่ครับพวก บุคลากรแล้วก็พวกอาจารย์ครับ
โอเคจ้ะแล้วเราได้มาทำงานในส่วนของสภานักศึกษาได้ยังไงทำไมถึงอยากมาทำ
ก็ตอนแรกก็คือพี่พี่ที่รู้จักกันก็ชักจูงกันเข้ามาก็มาชวนกันเข้ามาทำอะค่ะ
จู จ้ะ
ก็ตอนแรกก็ เหมือนกับก็ยังไม่ได้อยากทำเท่าไหร่แต่เหมือนกับว่า วันๆก็เอาแต่เรียนเอาแต่อะไรเงี้ยเหมือนเรียนเสร็จก็กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่พอได้มาทำก็รู้สึกเหมือนกับว่า เออเหมือนกับชีวิตมันมีอะไรมากยิ่งขึ้นจากที่แบบเรียนเสร็จกลับบ้านอะไรเงี้ยก็คือเรียนเสร็จก็ขึ้นสภาขึ้นมาทำงานอะไรเงี้ยจนตอนนี้ก็เหมือนกับ
อืม
ติดไปแล้วใช่เหมือนกับอยู่สภามากกว่าอยู่ที่บ้านก็
เป็นบ้านหลังที่สองปะ นั่นไงฉันจะฟ้องแม่
<laughs> ก็คืออยู่กับพวกพี่ๆน้องๆด้วยกันช่วยกันทำงานก็สนุกสนานดีค่ะ
โอเคจ้ะ
ส่วนตัวผมเองนะครับชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็ได้เจอเพื่อนต่างสาขาครับที่ชอบทำกิจกรรมครับก็เลยชวนกันมาทำกิจกรรมของสภานักศึกษาครับมาสมัครแล้วก็พอได้ทำงานนะครับก็รู้สึกชอบครับแล้วก็ ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็ได้เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่ะหมายถึงเราเป็นแปลงหรือว่าสถาบันเป็นแปลงหรือว่าอะไร
ทั้งเราแล้วก็ทั้งสถาบันด้วยครับ
อ๋อ โอเคค่ะและในฐานะที่เรากำลังจะเป็นผู้นำนักศึกษาอย่างเต็มตัวเนาะเพราะเราทำงานจริงๆทำปีหน้าใช่ป่ะเออเราอยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าเราอยากเพิ่มอะไรในสิ่งที่สถาบันมีอยู่แล้วไหมคะ
ก็อยากปรับปรุงในส่วนของอยากให้มีการปรับปรุงในส่วนของสวัสดิการนิดนึงค่ะของนักศึกษาค่ะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่าความปลอดภัยของนักศึกษาค่ะ
จ้ะ
ก็อยากให้ช่วยกันเหมือนกับดูแลด้วยในส่วนนี้ก็คืออย่างเช่นแบบห้องน้ำหรือโรงอาหารนะคะก็อย่างโรงอาหารอย่างนี้ก็เหมือนกับเป็นที่ที่เราต้องไปกินข้าวทุกวันอ่ะเนอะก็แบบอยากให้
อือหือ
มีบรรยากาศที่แบบ
มัน fresh นิดนึงไม่ใช่เข้าไปแล้วแบบ
เออน่า เออเออใช่
ฉันว่าฉันไม่เข้าดีกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> เหมือนห้องน้ำก็เหมือนกันห้องน้ำในโรงอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ มันแบบสะอาดน่าเข้าน่าแบบเข้าไปส่องกระจกปลดทุกข์หรืออะไรอย่างงี้บ้าง
อ่า หลักๆเลยส่องกระจกอะฉันว่านะอืมโอเค
<laughs> ค่ะ
แล้วเราล่ะ
ผมก็อยากให้ทางสถาบันนะครับได้ทำอะไรไวขึ้นนะครับอย่างเช่นแอร์ห้องสภาเงี้ยแอร์ห้ององค์การเงี้ยเสียเงี้ยครับก็อยากให้มา ซ่อมไวขึ้นนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าการดำเนินงานน่าจะไวกว่านี้ใช่ไหมโอเคแล้วแนวทางในการดำเนินงานในปีหน้าของเราที่เราวางแผนไว้นี่จะเป็นแนวทางในด้านไหนบ้างคะ
ใช่ครับ
ก็อาจจะเน้นไปในส่วนของการมีส่วนร่วมร่วมกันนะคะระหว่างองค์กรต่างๆภายในสถาบันนะคะทั้งสภานักศึกษาองค์การนักศึกษาหรือว่าตัวสโมสรนักศึกษาเองอะค่ะ
อือหือ
ก็เหมือนกับให้มีความเข้าใจการทำงานที่ตรงกันแล้วก็เหมือนกับให้งานผ่านไปลุล่วงด้วยดีอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็จะเน้นในส่วนนี้
โอเคค่ะคำถามสุดท้ายแล้วอยากให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงน้องๆแบบให้ชวนคนมาลงสมัครแล้วก็ชวนคนมาเลือกตั้งหน่อย
ครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมีส่วนร่วมหรือว่าอยาก มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำของนักศึกษาอย่างพวกเราอะนะคะก็อยากให้เข้ามาสมัครเลือกตั้งกันในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ทั้งสภานักศึกษาองค์การนักศึกษาหรือว่าสโมสรนักศึกษาเองเนี่ยก็ต้องการตัวพวกคุณเข้ามาช่วยกันทำงาน
ฉันท่านคุณ
<laughs> เพื่อนักศึกษาของเราในสถาบันนะคะ
จ้ะ สุดท้ายปิดท้ายเลย
ผมก็อยากให้นักศึกษานะครับมาเลือกตั้งนะครับ เพราะปีก่อนๆครับเปอร์เซ็นต์ของการเลือกตั้งของนักศึกษาทั้งหมดนะครับน้อยมากครับ ก็อยากเชิญชวนนักศึกษามาเลือกตั้งให้เยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะค่ะยังไงสุดท้ายนี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ